ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัลนี้ค่ะพี่กราฟเอ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆคนมาก ขอบคุณ How Magazine ด้วยครับผม
พี่หมด
ยินดีมากๆครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะน้องกลัฟจ๋า
โอ้ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมก็สำหรับรางวัลนี้ก็เป็น The Best Actor Award นะครับผมก็ขอบคุณ How มากๆที่แบบเห็นศักยภาพในตัวผมนะครับผมแล้วก็ได้จัดทำแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับผมก็จะตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไปให้เต็มที่ครับ
มันใจฟูยังไงบ้างคะพี่กราฟมันจะเป็นแรงผลักดันในการทำงานยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆการที่แบบเราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเวลาเราทำผลงานออกมาเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกแล้วก็สนุกไปกับผลงานของเราด้วยและการที่แบบรางวัลนี้มันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันละกันสำหรับผลงานของเราที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับผมก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
เป็นรางวัลเกี่ยวกับนักแสดงรางวัลแรก
อ่าไม่แน่ใจครับ
แต่ปีนี้ก็คือเหมือน
หลายรางวัล
ใช่ใช่แต่แต่ปีนี้ก็เป็นรางวัลแรกไหมครับของปีใช่เหมือนจะเป็นรางวัลแรกของปีไหม ใช่รางวัลแรกของปีเหมือนจะเป็นรางวัลรางวัลเกี่ยวกับการแสดงรางวัลแรกของปีด้วยครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อ่า เออเรียกว่าปีต่อๆไปก็คือรอดูผลงานการแสดงของคุณได้เลย
พัฒนาตัวเอง
ๆใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้สนุกสนุกให้ติดตามออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
เพราะหลายคนก็เหมือนแบบว่าเอ้ยจะปีจะปีหน้าจะเห็นงานแสดงของกลัฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไร
ใช่ครับก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆทุกๆปีแน่นอนครับผมอย่างตัวเราก็ยังมีอีกหลายบทบาทเลยที่เรารู้สึกอยากจะลองทำและรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับ
อาทิอะไร
อาทิเช่นบทยังไงคะ
เออ
พวกแบบบทไซไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกแบบเวอร์เวอร์อลังการนิดนึงเราก็อยากลองเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบหนังแนวแบบพวกเอ่อแฟนตาซีครับพวกเอเวนเจอร์สอะไรพวกเนี้ยครับผมถ้าถ้ามีโอกาสได้เล่นแนวนั้นก็น่าจะสนุกดี
อ่า
อย่างไซไฟคือเราอยากเป็นมนุษย์แบบไหนอ่ะคือแบบเออแบบ
อืมแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันเป็นได้หมดเป็นได้หมดขอให้ได้เล่นครับ
ความสามารถอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมีความ plan ไหมคะว่าปีหน้าโปรเจกต์ปีหน้าจะมีหนังหรือละครหรือซีรีส์อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีโปรเจกต์ที่คุยเอาไว้ด้วยครับผมทั้งหนังทั้งซีรีส์เลยครับยังไงก็รอติดตามแต่คาดว่าน่าจะได้รับชมกันเร็วๆเร็วๆนี้มั้งครับ
แล้วมีบทบาทที่ท้าทายที่เราอยากแสดงเข้ามาหรือยังคะ
มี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 บทที่ผมรู้สึกเออมันว้าวละกันว้าวและเป็นบทที่แบบเราค่อนข้างจะติดตามหนังแนวนี้มาอยู่แล้วครับผมแล้วมีโอกาสได้ได้ได้คุยกับโปรเจกต์โปรเจกต์นี้กับทีมทีมหนึ่งเอาไว้ครับผมเนี่ยก็รอติดตามกันด้วย
บูไหวไหม
แต่เนี่ย
บูไหวไหมคะ
บูได้ชอบบูครับชอบบูมาก
เออ
ชอบขยับแขนขาครับผม
เออ
มันเป็นมันเป็นที่มาของการฟิตหุ่นช่วงนี้หรือเปล่า
อ๋อก็ไม่เกี่ยวหรอกครับเอาจริงๆเราก็แค่อยากจะมีเขาเรียกอะไรเราทำเราเราทำงานด้านแฟชั่นด้วยเนาะเราก็อยากจะมีร่างกายที่พร้อมเสมอเวลาทำงานด้านแฟชั่นครับผมหรือว่าเอ่อเรื่องของสุขภาพมันก็ได้ผลดีกับตัวเราด้วยก็ถือว่าได้สองต่อทั้งเรื่องงานและก็เรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย
ร่างทอง
แต่ถ้าเป็นเราแบบไปเอาการแสดงมันก็ต้องมีการโชว์แบบเออโชว์หุ่นแก
ครับผม แต่บู๊แบบไม่โชว์หุ่นก็ได้นะ
ยังไงอะมันไม่ฟิต
เนี่ยใส่ใส่สูตรบู๊ก็ได้นะ
จริงเหรอแบบเอ้ยมันไม่ธรรมะทะแม
ไม่ได้ แขนเขินมันขยับมันไม่ได้พี่กัฟ
ง
อ๋อก็
เดี๋ยวมันจะแข็ง
เออ อ่ะลองลอง
มันไม่ธรรมะ
ก็โอเค
ลอง
ทะแมงเห็นป่ะเห็นป่ะมันยืดไม่สุดไง
นะ
มันไม่ได้มันไม่สุด
เออ
<laughs> ได้ได้ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับผม
แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือก็ปังไม่แพ้กันซิงเกิล
อ๋อ
ผลงานเพลง
ครับผมก็สำหรับเพลงวิจูใช่ไหมครับผมก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของผมนะครับก็ใครยังไม่ได้ฟังหรือว่าอยากจะลองไปหาฟังกันดูก็สามารถไปฟังกันได้ออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผม YouTube GulfKanawut ด้วย ใช่มี challenge ด้วยแต่ว่าให้เต้นตอนนี้เต้นไม่ได้
เออ
อ๋อทำไมอะคะ
เต้นเต้นไม่เป็นครับผม
อ๋อ เอาพี่ฝนเต้นให้ดูหน่อย
เป็นไง เป็นไงบ้างพอเรา
บอก
ก็เหมือนมีแบบ
บอกตัวทีมงานครับ
เป็น
เขาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช
เออเป็นไงบ้างกระแสต้อนรับเออตอบรับของเพลงนี้เป็นไงบ้าง
่ อ่าดีใจดีใจมากดีใจมากทั้งพี่ๆที่เอาเพลงของเราไปทำ challenge ใน TikTok นะครับผมหรือว่าเอ่อมีพี่ที่พี่จูพี่จูเนียร์
เออเขาเพลงคุณไปร้อง
ใช่พี่จูเนียร์ ดีใจมากดีใจมากที่แบบเพลงเราได้ไปอยู่ในงานอีเวนต์โดยที่เราไม่ได้เป็นคนร้องเอง ดีใจมากดีใจมากๆขอบคุณพี่จูเนียร์มากที่เลือก With You ไปร้อง
แล้วยังไงเขาร้องดีไหมให้คะแนนหน่อยสิเออเออ
ร้องดีร้องดีให้คะแนนเลย ใช่ คือต้องบอกว่าตอนที่ผมเอาเพลงนี้ไปร้องอีเวนต์แรกอะผมเหนื่อยมากเลยนะแบบแทบจะตายอยู่บนเวทีแล้วแต่พี่จูเขาร้องแบบได้ชิลมากเก่งมาก ปอดเขาแข็งแรงจริง
ยกเพลงให้เขาเลยไหมล่ะ
อะไรนะ อะไรให้ให้เป็นของผมดีกว่า
เออ
ของผมดีกว่าครับ
เก็บแล้วพอเขาเขาโทรมาบอกก่อนไหมคะว่าเขาแบบจะเอา
ใช่เขาโทรพี่เขาโทรมาขอ backing track ไปครับผมก็ดีใจดีใจมากดีใจมาก
คือ
อะไร
เราเก็บค่าลิขสิทธิ์ไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บฟรีฟรีเพลงนี้ฟรีครับ
อ่า
คะแนนเต็มร้อยให้พี่จูเท่าไหร่คะ
เอาไปเก้าสิบเก้าแล้วกัน
อ่าทำไมครึ่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต็มแล้วมันขิงไปหน่อย เก้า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 เอาไปเก้าเก้าครับ
วันนี้ได้ผลงาน อืม
อะไรนะครับ
จะต้องมี featuring ร้องคงร้องคู่
จะมี feat กันไหมกับพี่จูเนี่ย
รอติดตามรอติดตามแต่แต่ผม
อาจจะเป็นผลงานเพลงหน้าหรือเปล่า
อาจจะได้ยินมาว่าพี่จูก็ชอบแรปเหมือนกัน
ใครจะร้องแล้ว
ใครร้อง
แย่งกันแรป
หลังจากพอมีเพลงนั้นเดี๋ยวจะเพลงต่อไปวางแผนหรือยัง
มีครับจริงๆก็มี plan ทำเพลงเรื่อยๆอยู่แล้วครับจริงๆตอนที่กำลังจะปล่อย With You เราก็มีโอกาสได้ทำเพลงอื่นไว้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพลง ที่แตกต่างจาก With You แล้วกัน With You ก็จะมีจังหวะโยกๆหน่อยส่วนเพลงที่กำลังจะปล่อยเนี่ย ไม่ใช่กำลังจะปล่อยสิกำลังทำอยู่ ก็จะเป็นเพลงแบบช้าๆนิดนึงเล่นกับ feeling นิดนึงครับผมก็ฝากติดตามด้วย
อ่าล่าสุดก็คือการเปิดเพลงในไลฟ์ของคุณก็เป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อ
เออสร้างเรื่องอยู่เห็นหรือยังคะที่พี่โย่งเขา
ใช่ใช่
ไลฟ์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่พี่โย่งชวนไปเขาเรียกอะไรร่วมร่วมคอนเสิร์ต
เออว่างไหมคะเก้าพฤศจิกาเนี่ยว่างไหมคะ
อืม น่าจะว่างครับ
เออ ได้คุยกับ
ต้องว่างถึงไม่ว่างก็ต้องว่าง
เออ คือเคลียร์คิวเพื่อจะไปคอนเสิร์ตพี่โย่งเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆเราก็เป็นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้วครับผมคือพี่โย่งเขาเรียนอยู่ที่สวนกุหลาบด้วยเราก็เด็กสวนเหมือนกันครับผมแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอหรือว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน ครับผมเราก็จริงๆก็ติดตามเพลงพี่เขามาตั้งนานแล้ววงอาร์มแชร์เงี้ยเราก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันไปประจวบกับที่ว่าวันนั้นเราไปเจอเพลงเพลงหนึ่งมาชื่อเพลงว่าในวันที่ฉันป่วย อ่ะแล้วเพลงมันดีผมก็เลยผมก็เลยตอนนั้นนั่งนั่งไลฟ์คุยกับแฟนคลับอยู่ผมก็เลยนึกออกพอดีผมก็เลยเออ อยากแชร์เพลงนี้ให้แฟนคลับฟัง
เออ
เราก็เลยเปิดเพลงนี้กลายว่าอ๋อมันจะติดลิขสิทธิ์
เราก็รีบปิดเลย
เราก็เลยรีบปิด ใช่ครับผมพี่แฟนคลับก็เลยเอาเอา cap cap นั้นนะไปลงทวิตเตอร์มั้งครับแล้วพี่โยงก็น่าจะเล่นทวิตเตอร์แล้วก็เลื่อนมาเห็นพอดีก็ขอบคุณพี่โยงมากยินดีมากๆเลยครับ
แปลแปลว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โยงพี่โยงโทรมาชวนแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดีใจดีใจมากๆเพราะจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้ทำงานในในในด้านศิลปินที่เราที่เรารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันด้วยครับผมก็เป็นประสบการณ์ดีๆยังไงก็ฝากพี่โยงกับวงอาร์มแชร์เอ็นดูผมด้วยนะครับ
อุ๊ยแปลว่าคือจะได้เห็นพี่กราฟแจมกับพี่ๆวงอาร์มแชร์ด้วย
ใช่ครับผมก็ก็จะได้เห็นผมขึ้นไปแจมคอนเสิร์ตในวันที่ เก้า พฤศจิกายน
เออ
ครับผมก็จะ
เราจะได้เพลงในวัน
เราจะได้ฟังเพลงอะไร
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรครับผมยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซ้อมต้องไปคุยกันก่อนครับ
อ่า แปลว่าคือพอพี่เขาโทรมาแบบชวนก็ say yes เลย
Say yes เลยครับผมเพราะว่าเราเรารู้สึกสนุกด้วยครับผม
ใจง่าย
ไม่มันเป็นโอกาสที่ดีครับผมแล้วก็เป็น
โอกาสมาเราก็ต้องรับเนาะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยที่เราจะได้ทำงานกับพี่ๆที่เขาเป็น professional ในวงการเพลงจริงๆด้วยครับผม
อืม ก็เดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตกับพี่พี่อาร์มแชร์
ครับผมวันที่เก้าพฤศจิกายนครับฝากด้วยครับ
เออ